มันมีเทคนิคอะไรเยอะแยะและอย่างหนึ่ง เอ ไอ เขาก็ไม่ได้บอกว่าอันนี้ห้ามนะอันนี้ห้ามนะเขาไม่ได้บอกแต่ถ้าคุณทำผิดปุ๊บเขาปิดกั้นทันทีอย่างเงี้ยครับซึ่งส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากถึงแต่ว่า เขาก็อยากเห็นเราทำงานด้วยมากกว่าที่จะแค่กดสติ๊กเกอร์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นอย่าใช้ เออผมก็เลยว่าเออต่อจากนี้ผมจะไม่ใช้สติ๊กเกอร์ละเกอร์เขาบอกไม่จำเป็นอย่าใช้ในทุกช่องทาง ซึ่งผมก็เห็นด้วยเลยไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์อะไรคลิปที่มียอดวิวเยอะๆเนาะตรงนี้ซึ่งผมก็คิดว่ามันต้องมีนะสักคลิปสองคลิปที่เป็นคลิปที่มียอดวิวเยอะๆฮะเอาตัวนั้นขึ้นมาเลยมาประความทักทาย อย่าใช้สติ๊กเกอร์อย่างเดียวไม่จำเป็นอย่าใช้เขาบอกงี้นะอืมซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้ตลอดเลย สติ๊กเกอร์กันเลย ไม่ค่อยใช้ใครที่ใช้สติ๊กเกอร์เยอะๆหรือใช้เอฟเฟกต์ที่มาแต่งอะไรเยอะๆตรงนี้ก็ต้องพยายามลดลดหรือพยายามเลี่ยงๆนิดหนึ่งก็จะเป็นแล้วก็ แต้มนะฮะการมีปฏิสัมพันธ์หรือ นะประยุกต์ใช้มาทำดูนะครับเพราะฉะนั้นการชมคลิปก็อย่าปัดคลิปแล้วก็ ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนด้วย นะครับซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือยอดวิวมัน เพราะว่ามีคลิปไหนนะครับที่ยอดวิวเยอะๆ มันปังๆบ้าง นะครับมีหลักพันหรือหลักหมื่นหรือหลักแสนนะครับด้วยกันกันแล้วกันว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะ สิ่งที่น่าสนใจจะพิมพ์เอา อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับเป็นเทคนิค ก็อยากให้ทุกท่านลองทดสอบดูกันแล้วกันแล้วผมก็สังเกต นะครับหลายๆท่านเขาไม่ค่อยใช้ไม่นำส่งเนี่ยแหละครับคือประเด็นเพราะฉะนั้นในช่องสตอรี่เราก็พยายามเลี่ยงการใช้เสียงเพลงหรือถ้ามีอยู่ไปลบทิ้งเลยครับผมทำไปแล้วครับตรงนี้ยังไม่หมดเหมือนกันก็เยอะเพราะฉะนั้นใต้คลิปภาพนะครับแต่เราอาจจะไม่ได้มองตรงนั้นไงครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปตอบคลิป ใต้คลิปของเราเองก็จะมีเพื่อนมาทักทายเยอะแยะท่านต้องไปตอบให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับยอดวิวเขาเปลี่ยนไปเยอะมาก ผมว่าเทคนิคนี้น่าสนใจบางอย่างคือเรา ที่ของเรานะของเราต้องย้อนไปดูทั้งคลิปสั้นคลิปยาว แล้วท่านก็เอาคลิปนั้นแหละครับปักหมุดอันดับหนึ่งต้องปักหมุดปักหมุดเพื่อนไปทักทายไปชมคลิปชมอะไรต่างๆก็ได้ความรู้ นะมีอยู่เพื่อนคนหนึ่งนะครับเขาก็เป็นคนที่มียอดวิวเยอะเก่งนะครับแล้วก็เป็นกูรูสติ๊กเกอร์ถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเอฟเฟกต์อะไรต่างๆหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงไม่อยากใช้แล้วก็การพิมพ์ข้อความโดยพิมพ์โดยการทักทายของเราเนี่ยสำคัญเพราะ เอ ไอ มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นผมกำลังทำอยู่ก็เดี๋ยวหนึ่งอาทิตย์จะมาตอบคำถามนะครับว่าสิ่งสิ่งที่ดี นะครับเป็นสิ่งที่ดี นะครับหลังจากนั้นหลังจากที่เราเข้าไปตอบคอมเมนต์แล้วก็ไม่ใช้สติกเกอร์แล้ว เพื่อนไปทักทายไปชมคลิปชมอะไรต่างๆก็ได้ความรู้ นะมีอยู่เพื่อนคนหนึ่งนะครับเขาก็เป็นคนที่มียอดวิวเยอะเก่งนะครับแล้วก็เป็นกูรูแต่ยอดวิวไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยจะใช้ รูปแบบเทคนิคตามที่ผมไปชมเพื่อนมาแล้วเพื่อนเขาแนะนำมาก็จะลองมาทำก็ชวนทุกท่านทำนะครับยอดวิวเขาเปลี่ยนไปเยอะมาก ผมว่าเทคนิคนี้น่าสนใจบางอย่างคือเราไม่นำส่งนี่แหละครับคือประเด็นเพราะฉะนั้นในช่องสตอรี่เราก็พยายามเลี่ยงการใช้เสียงเพลงหรือถ้ามีอยู่ไปลบทิ้งเลยครับผมทำไปแล้วครับตรงนี้ยังไม่หมดเหมือนกันก็เยอะเอายันใต้สติ๊กเกอร์กันเลย ไม่ค่อยใช้ใครที่ใช้สติ๊กเกอร์เยอะๆหรือใช้เอฟเฟกต์ที่มาแต่งอะไรเยอะๆตรงนี้ก็ต้องพยายามลดลดหรือพยายามเลี่ยงๆนิดหนึ่งก็จะเป็นแล้วก็ แต้มนะฮะการมีปฏิสัมพันธ์หรือหมุดแล้วก็ไปตอบตลอดสม่ำเสมอ นะครับเดี๋ยว เอ ไอ เขาเห็นเขาก็จะช่วยผลักดันให้คลิปตรงนี้มันดีขึ้นดีขึ้นยอดวิวก็จะมากขึ้นมากขึ้นซึ่งเพราะว่ามีคลิปไหนนะครับที่ยอดวิวเยอะๆ มันปังๆบ้าง นะครับมีหลักพันหรือหลักหมื่นหรือหลักแสนนะครับความทักทาย อย่าใช้สติ๊กเกอร์อย่างเดียวไม่จำเป็นอย่าใช้เขาบอกงี้นะอืมซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้ตลอดเลย ครับซึ่งเออผมก็ว่าใช่เพราะที่ผ่านมาผมก็ไม่ทำไม่ได้สนใจเลย <laughs> ก็ทำไปเรื่อยๆข้างหน้าทุกท่านน่าจะเหมือนหลายๆท่านน่าจะเหมือนกัน เราไม่ได้สนใจเลยไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์อะไรคลิปที่มียอดวิวเยอะๆเนาะตรงนี้ซึ่งผมก็คิดว่ามันต้องมีนะสักคลิปสองคลิปที่เป็นคลิปที่มียอดวิวเยอะๆฮะเอาตัวนั้นขึ้นมาเลยมาเพราะว่าบางครั้งเราขี้เกียจพิมพ์เราก็ใช้สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์มันง่ายเนาะ เขาบอกว่าต้องใช้เป็นการพิมพ์อย่างเดียวซึ่ง เอ ไอ เขาจะมองเห็นว่าเออเราทำงานเรามีการติดต่อกับเหตุการณ์ตรงนี้แหละบางครั้งเราไม่รู้ไงเขาก็ไม่ได้แจ้ง แต่เขาปิดกั้นเราอย่างเดียวเหมือนช่องสตอรี่เขาห้ามใส่เสียงเพลงใช่ไหมเราใส่ไปถามว่าผิดไหมไม่ผิดเพราะเป็นเพลง นะประยุกต์ใช้มาทำดูนะครับเพราะฉะนั้นการชมคลิปก็อย่าปัดคลิปแล้วก็ ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนด้วย นะครับซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือยอดวิวมันด้วยกันกันแล้วกันว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะ สิ่งที่น่าสนใจ ที่ของเรานะของเราต้องย้อนไปดูทั้งคลิปสั้นคลิปยาว แล้วท่านก็เอาคลิปนั้นแหละครับปักหมุดอันดับหนึ่งต้องปักหมุดปักหมุดแต่ยอดวิวไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยจะใช้ รูปแบบเทคนิคตามที่ผมไปชมเพื่อนมาแล้วเพื่อนเขาแนะนำมาก็จะลองมาทำก็ชวนทุกท่านทำสภาพนะครับแต่เราอาจจะไม่ได้มองตรงนั้นไงครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปตอบคลิป ใต้คลิปของเราเองก็จะมีเพื่อนมาทักทายเยอะแยะท่านต้องไปตอบให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดสติ๊กเกอร์ถ้าหลีกเลี่ยงได้หรือเลี่ยงเอฟเฟกต์อะไรต่างๆหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงไม่อยากใช้แล้วก็การพิมพ์ข้อความโดยพิมพ์โดยการทักทายของเราเนี่ยสำคัญเพราะ เอ ไอ ยอดวิวของเขาจากหลักหมื่น เขาก็คือหลักแสนหลักล้านจากการกระบวนการที่เขาทำตรงนี้แหละเออก็ใช่ แล้วเขาก็แนะนำอีกอันหนึ่งนะครับก็คือการใช้สติ๊กเกอร์ถึงแต่ว่า เขาก็อยากเห็นเราทำงานด้วยมากกว่าที่จะแค่กดสติ๊กเกอร์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นอย่าใช้ เออผมก็เลยว่าเออต่อจากนี้ผมจะไม่ใช้สติ๊กเกอร์ละเกอร์เขาบอกไม่จำเป็นอย่าใช้ในทุกช่องทาง ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับยอดวิวเขาเปลี่ยนไปเยอะมาก ผมว่าเทคนิคนี้น่าสนใจบางอย่างคือเราแล้วก็ท้าทายดี นะครับก็สิ่งที่เขาแนะนำอันดับที่หนึ่งก็คือการที่เราต้องไปทบทวนนะครับต้องไปดูคลิปของเรา นะครับต้นฉบับ แต่มันเขาห้ามไงครับเมื่อคุณใส่ไปเขาก็ปิดกั้นเขาภาพนะครับแต่เราอาจจะไม่ได้มองตรงนั้นไงครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปตอบคลิป ใต้คลิปของเราเองก็จะมีเพื่อนมาทักทายเยอะแยะท่านต้องไปตอบให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดแล้วก็ท้าทายดี นะครับก็สิ่งที่เขาแนะนำอันดับที่หนึ่งก็คือการที่เราต้องไปทบทวนนะครับต้องไปดูคลิปของเรา นะครับ ถึงแต่ว่า เขาก็อยากเห็นเราทำงานด้วยมากกว่าที่จะแค่กดสติ๊กเกอร์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นอย่าใช้ เออผมก็เลยว่าเออต่อจากนี้ผมจะไม่ใช้สติ๊กเกอร์ละแล้วก็ แต้มนะฮะการมีปฏิสัมพันธ์หรืออะไร นะครับเหรียญก็วิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรก็ตามนั้น นะแต่เพื่อนๆมาทักเยอะมาก เพื่อนๆติดตามเยอะมากยอดวิวของเขาจากหลักหมื่น เขาก็ขึ้นหลักแสนหลักล้านจากการกระบวนการที่เขาทำตรงนี้แหละเออก็ใช่ แล้วเขาก็แนะนำอีกอันหนึ่งนะครับก็คือการใช้สติ๊กตามดูนะครับเราจะ จับมือไปด้วยกันเนาะครับวันนี้ก็นำเทคนิค เทคนิคง่ายๆนะครับที่เราไม่ได้ให้ความสำคัญที่มีความสามารถ นะครับ ก็เขาก็ได้แนะนำเรื่องของเทคนิค นะครับทำยังไงให้ยอดวิวของเรามันเพิ่มมากขึ้นจริงมันเป็นความสำคัญมาก มาทำกันดูนะครับโอ้สวัสดีครับเลยตรงนี้อันนี้ก็สำคัญคือการตอบใต้คลิปก็ทำให้คลิปของเรานะครับ มีการเคลื่อนไหวตลอดซึ่ง เอ ไอ ก็จะสังเกตเห็นแล้วก็จะช่วยดันเยี่ยมบ้านเพื่อนท่านต้องไปเยี่ยมบ้านเพื่อนนะครับ อย่าทำแค่นั้นแล้วจบแล้วก็ไปเยี่ยมไปทักทายไปชมคลิปเพื่อนไม่ปัดคลิปเพื่อน ชมคลิปเพื่อนจนจบเหมือนผมชมแต่ยอดวิวไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยจะใช้ รูปแบบเทคนิคตามที่ผมไปชมเพื่อนมาแล้วเพื่อนเขาแนะนำมาก็จะลองมาทำก็ชวนทุกท่านทำมองเรื่องการมีปฏิสัมพันธ์จากการที่เราปฏิบัติการพิมพ์ข้อความทักทายกันตรงนี้เขาให้ความสำคัญ นะฮะแล้วก็การที่เราไปชม คลิปเพราะว่าบางครั้งเราขี้เกียจพิมพ์เราก็ใช้สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์มันง่ายเนาะ เขาบอกว่าต้องใช้เป็นการพิมพ์อย่างเดียวซึ่ง เอ ไอ เขาจะมองเห็นว่าเออเราทำงานเรามีการติดต่อต้นฉบับ แต่มันเขาห้ามไงครับเมื่อคุณใส่ไปเขาก็ปิดกั้นเขาไม่ถึงแต่ว่า เขาก็อยากเห็นเราทำงานด้วยมากกว่าที่จะแค่กดสติ๊กเกอร์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นอย่าใช้ เออผมก็เลยว่าเออต่อจากนี้ผมจะไม่ใช้สติ๊กเกอร์ละเพราะว่าบางครั้งเราขี้เกียจพิมพ์เราก็ใช้สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์มันง่ายเนาะ เขาบอกว่าต้องใช้เป็นการพิมพ์อย่างเดียวซึ่ง เอ ไอ เขาจะมองเห็นว่าเออเราทำงานเรามีการติดต่อ ครับสวัสดีเช้าวันหยุดครับวันสบายๆ อีกวันหนึ่งนะครับเมื่อวานหนึ่งวันวันนี้อีกหนึ่งวันแล้วพรุ่งนี้ก็ทำงาน ครับ สวัสดีเช้าวันหยุดครับ วันสบายๆ อีกวันหนึ่งนะครับ เมื่อวานหนึ่งวัน วันนี้อีกหนึ่งวันแล้วพรุ่งนี้ก็ทำงาน นะครับ ยอดวิวเขาเปลี่ยนไปเยอะมาก ผมว่าเทคนิคนี้น่าสนใจ บางอย่างคือเรายอดวิวของเขาจากหลักหมื่น นะครับก็คือหลักแสนหลักล้าน จากการกระบวนการที่เขาทำตรงนี้แหละ เออ ก็ใช่ แล้วเขาก็แนะนำอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือการใช้สติ๊กยอดวิวของเขาจากหลักหมื่น นะครับก็คือหลักแสนหลักล้าน จากการกระบวนการที่เขาทำตรงนี้แหละ เออ ก็ใช่ แล้วเขาก็แนะนำอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือการใช้สติ๊กเมอร์ แล้วเขาก็จะมาทักทายเราตลอด นะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือ เราต้องเข้าไปตอบคอมเมนต์ใต้คลิปของเรา ไหน นะครับ เหรียญก็วิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร ก็ตามนั้น นะแต่เพื่อนๆมาทักเยอะมาก เพื่อนๆติดตามเยอะมากก็เหมือนกัน แล้วก็การ